ต่อไปเป็นสมัย รัตนโกสินทร์นะครับซึ่งเป็นสมัยปัจจุบันนะที่ปัจจุบันเรายังอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์อยู่นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่1เนาะการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่1นะฮะตัวงานศิลปะเนื่องจากเป็นสมัยที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเนี่ยแล้วเราสามารถเห็น พัฒนาการของงานช่างเนี่ยได้นะเพราะฉะนั้นโดยหลักเนี่ยลักษณะของงานช่างในแต่ละรัชกาลได้นะฮะผมก็ได้แบ่งก็ตามการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเราก็จะดูที่รูปแบบของเจดีย์เป็นหลักนะฮะรูปแบบของพระพุทธรูปนะฮะแล้วก็ที่เหลือหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าสมัยอื่นๆก็คืองานจิตรกรรมฝาผนังนะฮะที่ใช้เป็นหลักในการศึกษาส่วนศิลปะอื่นๆก็จะมองเป็นตัวประกอบเท่านั้นเองนะฮะแล้วงานศิลปะที่เวลาเราศึกษางานช่างเนี่ยนะฮะของสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองไปถึงจนถึงช่วงรัชกาลที่5เพราะยังถือว่ามีงานช่างที่สร้างตามแบบแผนประเพณีอยู่นะพอถึงรัชกาลที่6เนี่ย ก็เลิกสร้างวัดแล้วนะเพราะฉะนั้นสร้างน้อยลงหรือแทบจะไม่ได้สร้างเลยบูรณะปฏิสังขรณ์เท่านั้นเองไปสร้างอย่างอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาผมใช้ในการหลักในการมอง ประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ส่วนใหญ่ก็จะไปจบในช่วงรัชกาลที่5แล้วช่วงหลังรัชกาลที่5ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของระบบการสร้างงานเรื่องของงานช่างเนี่ยเป็นงานศิลปะแบบร่วมสมัยได้นะครับหลังรัชกาลที่5เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นหลักๆที่มองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5นะครับแล้วก็แบ่งเป็นช่วงรัชกาลนะอย่างเช่นช่วงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่2เนี่ยนะตัวหลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยเนื่องจากเป็นยุคของการสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยนะฮะพระองค์ท่านสร้างพระบรมมหาราชวังเป็นหลักนะมีการสร้างวัดเพื่อรักษาแบบแผนประเพณี บ้างอย่างเช่นสมัยรัชกาลที่1นอกเหนือจากการสร้างพระบรมมหาราชวังแล้วท่านก็ โปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดโพ นะฮะ ขึ้นนะฮะซึ่งถือเป็นวัดแห่งแรกที่สร้างขึ้นนะส่วนถ้าเราไปศึกษาจริงๆในวัดโพเนี่ยนะก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่3นะหรือแม้แต่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วเนี่ยนะที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยนะงานในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่3แต่ในเอกสารก็ บอกว่าเป็นการบูรณะตามรูปแบบเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ต้นแบบในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยที่ถือเป็นต้นแบบของงานช่างได้เนี่ยเราก็อาจจะดูที่ วัดโพนะฮะก็คือเจดีย์ศรีสันเพชรดายานเนี่ยนะฮะที่เป็นตัวอย่างของงานรัชกาลที่1ส่วนที่เหลือหลักฐานว่าเป็นงานรัชกาลที่1ศาลาวิหารทิศที่วัดโพนะเพราะพวกอุโบสถเนี่ยถูกบูรณะแล้ว ส่วนวัดพระแก้วเนี่ยนะฮะก็ถือเป็นงานช่างในสมัยรัชกาลที่1ได้ที่เป็นงานอย่างประเพณีนะฮะอีกวัดหนึ่งก็คือวัดมหาธาตุอย่างเงี้ยฮะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แต่เป็นงานของกรมพระราชวังบวรก็คือวังหน้าที่สร้างนะเพราะฉะนั้นโดยหลักสรุปในช่วงรัชกาลที่1เนี่ยมีงานสร้างที่น้อยมากและเหลือหลักฐานอยู่ค่อนข้างจะน้อยนะฮะก็ที่วัดโพวัดพระแก้วแล้วก็วัดมหาธาตุเนี่ยถือเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็เจดีย์ก็เจดีย์ที่วัดโพนะฮะถือเป็นตัวอย่างแล้วก็เจดีย์ที่วัดพระแก้ว2องค์ที่เป็นเจดีย์แบบทรงเครื่องที่สืบทอดมาจากอยุธยาอย่างเงี้ยก็พอจะศึกษาได้นะครับส่วนงานช่างที่ถือเป็นการสร้างใหม่อย่างแท้จริงแล้วก็สร้างขึ้นเป็นจำนวนมากเนี่ยคือช่วงรัชกาลที่3นะเป็นที่ทราบดีนะฮะรัชกาลที่3เนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงว่างเว้นสงครามและในเอกสารจะกล่าวถึงเสมอเลยว่าพอมาถึงยุคของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะบ้านเมืองผ่านมาประมาณ 40-50 ปีเนี่ยนะฮะบ้านเมืองก็เริ่มเสื่อมโทรมลงนะฮะถือเป็นยุคที่ท่านต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ท่านก็เลยสนับสนุนให้มีการสร้างวัดขึ้นนะแล้วก็เป็นช่วงที่ เศรษฐกิจนะข้อสันนิษฐานนะว่าเศรษฐกิจดีมีการแต่งสำเภาไปค้ากับเมืองจีนอะไรเนี่ยนะเศรษฐกิจดีแล้วก็พวกขุนนางก็น่าจะร่ำรวยขึ้นแล้วก็มีการ สร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นเป็นจำนวนมากถ้ารวบรวมแล้วเนี่ยในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยมีการทั้งสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดก็คือสร้างใหม่เนี่ยประมาณเกือบ70กว่าวัดเนี่ยจึงถือเป็นยุคที่มีการสร้างวัด แล้วก็จนมีคำที่ใช้เรียกในสมัยรัชกาลที่3ว่าใครสร้างวัดก็จะเป็นคนโปรดนะเพราะฉะนั้นพระองค์โปรดในการสร้างวัดวาอารามมากทั้งสร้างเองแล้วก็สนับสนุนให้ขุนนางและเจ้านายเนี่ยสร้างวัดแข่งกันนะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาของทำไม งานศิลปะจึงเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่3เป็นจำนวนมากนะครับทีนี้มาดูว่างานช่างที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยที่สำคัญถ้ามองที่เจดีย์นะฮะก็จะมี2แบบที่ในสมัยนี้นำมาสร้างคือเจดีย์ทรงปรางนะแล้วก็ที่พบมากๆเลยก็คือเจดีย์ทรงเครื่องนะเพราะฉะนั้นถ้าเจดีย์ทรงปรางก็นึกถึงวัดอรุณนะฮะที่ แต่เดิมเนี่ยสร้างเนี่ยเป็นพระราชดำริของรัชกาลที่2นะแต่รัชกาลที่3ท่านก็มาสร้างจนเสร็จขยายฐานแสดงว่างานวัดอรุณเนี่ยเป็นงานสร้างในสมัยรัชกาลที่3แล้วก็ปรางก็ยังสร้างตามวัดต่างๆอีกเป็นจำนวนมากนะครับส่วนรูปแบบที่เป็นรูปแบบที่นิยมและสร้างอย่างแพร่หลายของเจดีย์ก็คือเจดีย์ทรงเครื่องเพราะฉะนั้นพระองค์ได้เริ่มสร้างเจดีย์ อีก2องค์คู่กับเจดีย์ศรีสันเพชรดายานของรัชกาลที่1นะก็คือสร้างเป็นเจดีย์ถวายแก่รัชกาลที่2แล้วก็สร้างให้กับพระองค์เองจึงเป็นเจดีย์3องค์ในวัดโพ ถือเป็นต้นแบบของเจดีย์ทรงเครื่องที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากหลังจากนั้นการสร้างวัดต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าเจดีย์ทรงเครื่องเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งที่นิยมสร้างอย่างมากในสมัยรัชกาลที่3นะก็จะมีทั้งเจดีย์ประธานก็คือใช้เป็นหลักของวัดกับเจดีย์บริวารก็คือสร้างเป็นเจดีย์ที่ล้อมรอบพวกอาคารต่างๆกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพบมากเลยและเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายคือเจดีย์รายที่เป็นเจดีย์บรรจุอัฐิ ของพวกเจ้านาย ก็คือสร้างวัดเสร็จสร้างวัดประจำตระกูลนะแล้วก็สร้างเจดีย์รายขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิของตระกูลนั้นๆที่อุปถัมภ์วัดเนี่ยก็จะเป็นประเพณีที่สร้างขึ้นในสมัย รัชกาลที่3นะฮะ ส่วนรูปแบบของตัวอาคารนะฮะอาคารหลังคาคลุมก็คือพวกโบสถ์วิหารเนี่ยถือเป็นงานช่างอย่างใหม่ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3อย่างแท้จริงนะฮะแต่เดิมก็คือ เราจะพบว่า เราจะมีคำที่เรียกว่าศิลปะแบบพระราชนิยมเกิดขึ้นนะก็คือการสร้างอาคารนะโบสถ์วิหารที่ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะที่เป็นอิทธิพลจีนคล้ายๆเก๋งจีนนะที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็คือที่วัดราชโอรสซึ่งเป็นวัดถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่3เนี่ยนะฮะ แล้วก็เจ้านายขุนนางก็สร้างรูปแบบนี้อย่างแพร่หลายมากจนเกิดศัพท์ที่เรียกว่าศิลปะแบบพระราชนิยมนะเกิดขึ้นแต่เดิมเราก็เข้าใจว่าในสมัยรัชกาลที่3มีแต่งานแบบพระราชนิยมแบบนั้นนะจากการศึกษาของผมใหม่เนี่ยพบว่าจริงๆในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยพวกอาคารหลังคาคลุมเนี่ยมีการสร้าง3รูปแบบนะอย่างแรกก็คือศิลปะแบบไทยประเพณีที่ยังมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์หน้าบันเป็นงานไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกอะไรเนี่ย ส่วนนั้นก็ยังมีอยู่แสดงว่าเป็นงานที่สืบทอดมาจากแบบแผนประเพณีโบราณก็คือยังมีช่างกลุ่มหนึ่งกับคนที่สนับสนุน ในการสร้างวัดแบบนั้นยังมีอยู่กลุ่มหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่1นะฮะส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เป็นแบบพระราชนิยมอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเป็นงานวัดที่สร้างใหม่จริงๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นอาคารแบบพระราชนิยมตามแบบอย่างของรัชกาลที่3ที่ทรงโปรดนะที่โปรดนะฮะกับแบบที่3เนี่ยเป็นแบบผสมนะฮะก็คือเป็นแบบผสมระหว่างแบบที่1กับแบบที่2นะอย่างแรกก็คือ โครงสร้างของอาคารเนี่ยนะฮะที่ใช้เสาแท่งทึบนะฮะมีความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยเป็นงานช่างแบบพระราชนิยมแต่ส่วนของเครื่องประกอบหลังคาเนี่ยจะใช้แบบไทยประเพณีก็คือยังคงมีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์หน้าบันยังเป็นงาน ลวดลายไทยหรือลายใบไม้ดอกไม้อยู่เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่นิยมในสมัยรัชกาลที่3นะเพราะฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยจะมีอาคาร3แบบนะก็คือแบบไทยประเพณีแบบพระราชนิยมอย่างอิทธิพลจีนกับแบบผสมกันระหว่างข้างล่างเป็นแบบพระราชนิยมส่วนหลังคาเป็นแบบไทยประเพณีเนี่ยก็จะมีงานช่างนะสร้างคู่กันลักษณะนี้นะฮะตัวอย่างของวัดที่สำคัญสำคัญในสมัยรัชกาลที่3ถ้าเป็นงานอย่างไทยประเพณีก็คืออย่างเช่นวัดสุวรรณารามพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามอย่างเงี้ยก็เป็นงานช่วงแบบไทยประเพณีส่วนงานแบบพระราชนิยมเนี่ยเยอะมากนะฮะตั้งแต่วัดราชโอรสวัดเทพธิดารามวัดกัลยาณมิตรเนี่ยวัดพิชัยญาติอะไรเนี่ยก็จะมีตัวอย่างเยอะมากนะฮะส่วนแบบที่3เนี่ยเราจะพบในวัด สำคัญสำคัญวัดหลักนะที่เป็นรูปแบบผสมนะอย่างเช่นวัดโพอย่างเงี้ยพระอุโบสถวัดโพ พระอุโบสถวัดสุทัศน์นี่ฮะหรือวัดราชนัดดาเนี่ยก็ถือเป็นแบบผสมซึ่งเป็นวัดใหญ่ด้วยนะฮะที่มีงานชุดนี้อยู่เนี่ยนี่ก็เป็นข้อสังเกตจากการศึกษานอกจากนั้นการศึกษางานช่างในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยมันยังมีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดมากของการทำอาคารนะฮะนอกจากการเปลี่ยนแปลงของอาคารแล้วเนี่ยองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยจะเปลี่ยนตามอย่างเช่นงานประดับตกแต่งของซุ้มประตูหน้าต่างอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็นงานแบบไทยประเพณีก็ยังเป็นซุ้มทรงปราสาทยอดซุ้มบันแถลงแบบไทยประเพณีแต่ถ้าเป็นงานแบบพระราชนิยมเนี่ยซุ้มประตูหน้าต่างก็จะเป็นงานตกแต่งที่เราเรียกว่า ลวดลายอย่างเทศเนี่ยก็คือเป็นตกแต่งใบไม้ดอกไม้แบบตะวันตกหรือตะวันตกผสมอิทธิพลจีนอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นแบบนั้นส่วนแบบผสมเนี่ยก็จะมีแบบผสมเหมือนกันก็คือคล้ายๆกับยังทำซุ้มแบบปราสาทยอดอยู่แต่ตกแต่งลายดอกไม้ใบไม้ผสมผสานกันหรืออาจจะพัฒนาเป็นซุ้มทรงยอดมงกุฎอะไรเนี่ยก็มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นงานผสมผสานหรือแม้แต่พวกสีมาอย่างเงี้ยฮะก็ทำเป็นซุ้มเป็นเรือนให้กับสีมาเนี่ยก็เป็นความนิยมที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3งานจิตรกรรมก็จะปรับเปลี่ยน ไปตามรูปแบบของอาคารด้วยเช่นถ้าอาคารแบบไทยประเพณีข้างในก็ยังเขียนเรื่องราวแบบไทยประเพณีนะฮะเขียนพุทธประวัติไตรภูมิโลกสันฐาน ทศชาติอะไรเนี่ยก็ยังมีลักษณะนั้น นะฮะส่วนถ้าเป็นงานที่เป็นแบบพระราชนิยมส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประดับตกแต่ง หรือเขียนแบบอิทธิพลจีนนะ เครื่องโต๊ะเครื่องตั้งแบบจีน หรือการเขียนประดับเฉยๆเป็นงานประดับตกแต่งลายดอกไม้ใบไม้ลายก้านแย่งเฉยๆก็มีนะฮะอันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปให้มันสอดคล้องกับรูปแบบศิลปะเพราะฉะนั้นตัวอย่างของงานช่างในสมัยรัชกาลที่3ถือเป็นยุคหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงและเป็นตัวแทนของศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริงและที่สำคัญมากๆก็คือพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยถือเป็นงานช่าง อย่าง ที่ท่านสร้างขึ้นใหม่ เป็นตัวแทนของยุคสมัยได้อย่างดีเพราะว่าช่วงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่2เนี่ยยังไม่ค่อยสร้างพระพุทธรูปใหม่ๆเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการรวบรวมมาจากที่อื่นนะจากอยุธยาจากสุโขทัยจากลพบุรีนะฮะแต่พอถึงรัชกาลที่3เนี่ยมีการสร้างพระพุทธรูปแบบใหม่เกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะพระพุทธรูปขนาดใหญ่ๆ พระพุทธรูปประธานวัดต่างๆที่สร้างขึ้นใหม่ จนมีลักษณะเฉพาะที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าพุทธรูปที่มีพระพักตร์นิ่งอย่างหุ่นเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือทำพระพักตร์ นิ่งแบบหน้าของเทวดานะหรือหน้าของหุ่นละครอะไรเงี้ยก็จะเป็นรูปแบบเฉพาะที่เกิดขึ้นกับอีกกลุ่มหนึ่งของพระพุทธรูปที่ถือเป็นลักษณะเฉพาะของศิลปะรัตนโกสินทร์นะผมจะเรียกว่างานช่างชั้นสูงเลยก็ได้นะก็คือการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดิ จริงๆเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะฮะที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสร้างพระพุทธรูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบูรพมหากษัตริย์นะแล้วในสมัยรัชกาลที่3ก็มาสร้างนะโดยเฉพาะพระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดิ2องค์ที่สร้างถวายรัชกาลที่1และรัชกาลที่2ที่มีพระนามว่าถวายพระนามว่าเป็นพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับพระพุทธเลิศล่านภาลัย อันนี้ก็เป็นฝีมือช่างในสมัยรัชกาลที่3กับอีกประเพณีหนึ่งก็คือการสร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์นะก็คือการสร้างพระรูปทรงเครื่องต้นนะ ที่ ใช้เป็นตัวแทนของผู้ วายชนไปแล้วเพื่อให้ ญาติได้บูชาเคารพบูชาพุทธรูปเพื่อระลึกถึงผู้ตายอะไรเนี่ยก็จะเป็นคติที่เกิดขึ้นในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะรัชกาลที่1รัชกาลที่2ที่3เนี่ยก็มีการสร้างแล้วก็พระพุทธรูปกลุ่มนี้จะมีขนาดเท่าๆกับคนจริงนะการทำพระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดิเนี่ยนะฮะก็คือทรงเครื่องต้นจริงๆเลยนะฮะคล้ายๆกับพระพุทธรูปคล้ายๆกับเครื่องทรงของพระมหาจักรพรรดิก็คือมีพระมหาพิชัยมงกุฎกลองสอสังวานกลองสอทับสวงอะไรเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์รวมทั้งที่เป็นลักษณะเด่นก็คือพวกชายไหวชายแครงนะฮะสุวรรณกระถอบการห้อยปวรำอะไรเนี่ยก็จะครบ ถ้วนสมบูรณ์นะฮะของการทำเครื่องทรง แล้วเครื่องทรงจริงๆที่สร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณีที่เกิดขึ้นโดยช่างในราชสำนักเนี่ยจะต้องเป็นการทำด้วยเครื่องทองนะฮะเครื่องทองที่ตีแล้วเอาไปหุ้มพระพุทธรูปที่เป็นโลหะข้างในนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นฝีมือช่างชั้นสูงในราชสำนักไทยเลยก็ว่าได้นะถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ พอมาถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยนะฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งเรื่องของศาสนาที่พระองค์ทรงตั้งธรรมยุทธ์ขึ้นมาธรรมยุตินิกายขึ้นมา งานศิลปะก็จะเปลี่ยนไปนะส่วนหนึ่งไม่ได้สืบทอดมาจากงานช่างในสมัยรัชกาลที่3ที่เหมือนเป็นยุคหนึ่งที่สร้างขึ้นมากมายขนาดใหญ่โตนะในสมัยรัชกาลที่4กลับมาสร้างอะไรที่ แบบแผน ดั้งเดิมอย่างเช่นเปลี่ยนจากเจดีย์ทรงเครื่องทรงปรางมาเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะการทำผังที่มีทั้งเจดีย์เป็นประธานมีวิหารหลวงมีพระอุโบสถมาวางอยู่ในแนวเดียวกันคล้ายๆกับอยุธยา อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยก็กลับไปสร้างเป็นแบบไทยประเพณีนะก็มีนะหรือส่วนหนึ่งก็เป็นอิทธิพลตะวันตกมาปนบ้างในลักษณะของซุ้มประตูหน้าต่างที่ เอาแบบอย่างมาจากลายอย่างเทศของรัชกาลที่3มีอยู่บ้างเหมือนกัน ส่วนการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยก็มีการสร้างขนาดเล็กลง เนื่องจากที่เราทราบกันดีว่าจะมีศัพท์ที่เรียกว่าในสมัยรัชกาลที่4มีพระราชนิยมแบบเหมือนจริงอะไรเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างของพระพุทธรูปในสมัยรัชกาลที่4ก็จะมีลักษณะที่ครองจีวรเหมือนจริงนะฮะมีพระพักตร์หรือสัดส่วนเท่าๆคนจริงพระกรรณสั้นอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญที่เป็นลักษณะเด่นก็คือไม่มีอุสนีสะ นะพระองค์ไม่โปรดอุสนีสะให้เอาออกเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปในสมัยรัชกาลที่4ก็จะมี ขมวดพระเกศาแล้วก็ต่อด้วยพระรัศมีเลย และตัวอย่างในสมัยรัชกาลที่4ก็จะมีพระพุทธรูปหลักๆอยู่2แบบก็คือพระพุทธสัมพุทธพันนีกับพระนิรันตรายที่โปรดแล้วก็นิยมทำจำลองขึ้นหลายๆองค์ไปประดิษฐานตามวัดต่างๆที่พระองค์ได้สร้างขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของงานช่างนะฮะส่วนในสมัยรัชกาลที่5นั้นการสร้างวัดน้อยลงอย่างมากนะสร้างเพื่อเป็น รักษา โบราณราชประเพณีเท่านั้นเองเช่นการสร้างวัดราชบพิตรเนี่ยนะบอกว่าสร้างขึ้นเมื่อขึ้นของราชเป็นการรักษาประเพณีโบราณก็คือพระมหากษัตริย์เมื่อขึ้นของราชก็ต้องสร้างวัดแล้วก็ตามแบบอย่างวัดราชประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4นะฮะส่วนวัดเบญจมบพิตรอันนั้นสร้างขึ้นเพื่อ ให้เจ้านายได้ มาทำบุญนะฮะที่ในเขตพระราชวังที่สร้างใหม่ก็คือพระราชวังดุสิตอันนี้ก็สร้างขึ้นเป็นกรณีพิเศษเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโดยสรุปในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็สร้างวัดน้อยลงนะฮะแล้วก็ตัวอย่างของวัดก็สร้างตามแบบแผนรัชกาลที่4นะฮะส่วนพระพุทธรูปก็เหมือนกันนะฮะก็มีการสร้างตามแบบแผนรัชกาลที่4นะฮะกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งก็พยายามจะหาตัวอย่างใหม่ๆสร้างให้เหมือนจริง หรือการสร้างจำลองแบบอย่างเช่นการสร้างพระพุทธจินราชจำลองเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานที่วัดเบญจมบพิตรเป็นต้นนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือให้ฝรั่งได้มาช่างอิตาลีนะฮะมาออกแบบเพื่อจะทำพระพุทธรูปให้เหมือนจริงนะฮะก็มีการสร้างพระพุทธรูปที่เป็นพระคันธารราชที่เหมือนศิลปะคันธารราชของอินเดียขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็มีตัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดคืองานจิตรกรรมนะฮะ ที่เป็นตัวอย่างที่สำคัญของงานช่างในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งเหลือหลักฐานอยู่ค่อนข้างมากนะฮะโดยหลักๆของงานจิตรกรรมเนี่ยก็จะมี ช่วงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3เนี่ยก็จะเป็นงานที่สืบทอดมาจากแบบแผนประเพณีนะฮะจากอยุธยาซึ่งก็เหลือหลักฐานอยู่หลายวัดมันก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างของวัดที่สร้างตามแบบแผนประเพณีนะฮะอย่างเช่นรัชกาลที่1ก็ไปดูได้ที่วัดราชสิทธิ์หอไตรวัดระฆังหรือแม้แต่ที่พระที่นั่งพุทธไธสวรรค์เนี่ยที่เราถือว่าเป็นงานช่างที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ส่วนรัชกาลที่3เนี่ยจะมีงานช่างอยู่หลายกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็เขียนแบบ ตามแบบแผนประเพณีกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นงานที่พัฒนาขึ้นอย่างใหม่ นะก็คือเขียน เต็มอาคารนะฝาผนังนะก็จะมีทั้งเรื่องราวและเทคนิคการเขียนที่ค่อยๆพัฒนาไปอย่างเช่นเรื่องราวเนี่ยเขียนละเอียดขึ้นนะพุทธประวัติที่ละเอียดขึ้นการเขียนเรื่องที่ไม่เคยเขียนละเอียดเช่นพระอดีตพุทธเจ้าพระ ปัจเจกพุทธเจ้าประวัติพระสาวกประวัติพระสาวิกาอะไรเนี่ยก็จะเขียนละเอียดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานในสมัยรัชกาลที่3กับกลุ่มที่เป็นแบบพระราชนิยมอันนั้นก็จะถือเป็นงานประดับตกแต่งนะเขียนแบบ เครื่องโต๊ะเครื่องตั้งอย่างจีนลายมงคลอย่างจีนไปหรือการเขียนประดับผนังลวดลายดอกไม้ใบไม้เฉยๆเนี่ยก็มีนะส่วนมาถึงรัชกาลที่4เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่างานศิลปะมาสู่ยุคของความเป็นจริงสัจจนิยมงานช่างที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะอย่างเช่นเรื่องการเขียนภาพปริศนาธรรมอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่4ก็ถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญก็มีช่างที่สำคัญครูช่างหรือพระช่างก็คือครัวอินโคง ที่เขียนแบบตะวันตกนะแต่เอามาแปลงนะเอาภาพของตะวันตกมาแปลงให้เป็นปริศนาธรรมเนี่ยก็เป็นงานที่เกิดขึ้นอย่างใหม่ในสมัยรัชกาลที่4นอกนั้นจริงๆในสมัยรัชกาลที่4ยังมีงานอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นการเขียนภาพพุทธประวัติการเขียนเรื่องความเป็นมาของพระศาสนากิจของสงฆ์วินัยสงฆ์หรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นธุดงควัตร13อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4นะครับ นั้นโดยสรุปงานช่างในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็สามารถมองได้เป็นในช่วงแต่ละรัชกาลได้นะเจดีย์มีการสร้างน้อยนะเจดีย์ก็จะมีอยู่แค่3รูปแบบนะเจดีย์ทรงปรางเจดีย์ทรงเครื่องแล้วก็เจดีย์ทรงระฆังนะทรงปรางทรงเครื่องเนี่ยก็สร้าง1ถึงรัชกาลที่3นะส่วนเจดีย์ทรงระฆังเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ในสมัยรัชกาลที่4ส่วนงานที่โดดเด่นก็คือของอาคารเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่3ที่เกิดอาคารอย่างใหม่แบบพระราชนิยมเกิดขึ้นนะฮะ ก็แล้วก็ความโดดเด่นของงานจิตรกรรมเนี่ยก็จะเป็นพัฒนาการในแต่ละช่วงที่เห็นได้ชัดช่วงรัชกาลที่3ยังเขียนแบบเรื่องราวที่เป็นพุทธประวัติตามปรัมปราคติอยู่บ้างนะส่วนรัชกาลที่4ก็ไม่เขียนแล้วนะมาเขียนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของพัฒนาการของงานช่างในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งพอหลังจากรัชกาลที่5ไปแล้วเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะเพราะถือเป็นการสร้างวัดวาอารามเนี่ยน้อยลงนะในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยพระองค์ท่านไปสร้างโรงเรียนอะไรเป็นหลัก งานต่างๆก็เริ่มเข้าสู่ยุคที่เป็นศิลปะ ร่วมสมัยนะมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องการสร้างก็ดีงานศิลปะก็ดีมันเป็นเรื่องของความนิยมแต่ละช่วงเวลา นะมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นการสร้างตามแบบพระราชนิยมหรือการสร้างโดยพระมหากษัตริย์เหมือนยุคโบราณนะเพราะว่าระบบงานช่างเนี่ยนะได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการดูแลของกรมศิลปากรบ้างงานช่าง10หมู่บ้างเพราะฉะนั้นตัวงานศิลปะก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตาม กาลเวลาตามยุคของช่างนะครับ ก็ขอจบศิลปะในประเทศไทยนะฮะยุคต่างๆนะฮะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอแนะนำนิดนึงก่อนจบ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทยที่พูดตั้งแต่ความเป็นมานะก่อนการเข้ามาของศาสนาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์มีทั้งหมด12สมัยนะครับไปตามอ่านได้นะครับตัวหนังสือก็จะมีตั้งแต่ความเป็นมาของศิลปะแต่ละสมัยขอบเขตพื้นที่การแบ่งยุคสมัยและที่สำคัญก็คือการดูรูปแบบศิลปะนะฮะแต่ละช่วงเวลานะและในนี้ก็ยังมีการทำไทม์ไลน์นะฮะของศิลปะแต่ละยุคเปรียบเทียบกันด้วยรวมทั้ง ท้ายเล่มที่เป็นภาคผนวกเนี่ยก็จะมีตารางนะตารางดูรูปแบบศิลปะของเจดีย์ดูรูปแบบศิลปะของพระพุทธรูปแต่ละยุคสมัยแล้วก็พร้อมคำอธิบายสั้นๆนะฮะเพื่อเข้าใจได้ง่ายขึ้นจะได้กลับไปอ่านในรายละเอียดของเนื้อหาได้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจ ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะผมก็มีตัวอย่างหนังสือนะครับเรื่องพุทธศิลป์สมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็พิมพ์โดยสำนักพิมพ์เมืองโบราณ ก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดอย่างที่ผมกล่าวไปนะฮะเป็นการแบ่งยุคสมัยของศิลปะรัตนโกสินทร์นะว่ามีรูปแบบหน้าตาแต่ละช่วง แต่ละรัชกาลนะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะฮะพูดตามการเปลี่ยนแปลงของในแต่ละช่วงราชการ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของแนวความคิดของงานช่างในแต่ละช่วงเวลานะครับก็ติดตามอ่านได้นะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการถ้าสนใจก็ โอกาสต่อๆไปก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะแต่ละยุคสมัยหรือ ประเด็นต่างๆทางวิชาการนะฮะถ้ามีผู้ติดตามฟังสนใจตามก็จะหาประเด็นทางวิชาการมาพูดให้ฟังในโอกาสต่อๆไปนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตาม ชมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ